สวัสดีครับพบกับ Sportlism อีกครั้งหนึงนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของวอลเลย์บอลลีกอเมริกาซึ่งใกล้เปิดฉากแล้วจริงๆเนี่ยก็คือเริ่มแล้วนะครับแต่ว่าเราจะมาพูดถึงคู่ของวอลเลย์บอลสาวไทยที่ยังไม่ได้ลงแข่งซึ่งก็ทั้งมีทั้ง LOVB แล้วก็ทาง เมเจอร์ลีกวอลเลย์บอลซึ่งก็เปลี่ยนชื่อมาจาก Pro Volleyball Federation ตอนแรกคิดว่าจะมี3ลีกแต่จริงๆไม่ใช่นะครับก็ยัง2ลีกเหมือนเดิมก็เปลี่ยนชื่อเท่านั้นเองเราก็จะมาพูดถึงความเคลื่อนไหวของทั้ง2คนครับไม่ว่าจะเป็นพรพรรณเกิดปราดแล้วก็ปิยนุชแป้นน้อยซึ่งของพรพรรณนี่ก็คือเป็นแชมป์เก่าส่วนปิยนุชเนี่ยทีมปิยนุชจริงๆฟอร์มมาดีมากๆว่าแต่ว่ามาพลาดท่าในรอบเพลย์ออฟนั่นเอง ส่วนมาพูดถึงเรื่องของพรพรรณก่อนนะครับโอ้โหเรียกว่าเปิดตัวกันไปแล้วครับชุดใหม่แล้วก็นักกีฬาอาจจะมีเปลี่ยนแปลงบ้างแต่ว่ายังมีคู่หูคอมโบโหดครับก็คือพรพรรณเกิดปราดแล้วก็บิทานี่อเบอร์คอมบี้นั่นเอง เรียกว่าตัวจี๊ดก็ยังอยู่ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นแคสบราวน์นี่เลยนะครับ แล้วก็นาตาลีฟอสเตอร์นะครับ ขวัญใจของแฟนวอลเลย์บอลไทยแล้วก็น่าจะแฟนวอลเลย์บอลต่างชาติด้วยด้วยความที่หน้าตาน่ารักนะครับท่าเสิร์ฟสวย นี่ก็เป็นขุมกำลังของออร์แลนโดวอลคิรีครับผม ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงรายชื่อบ้างอย่างเมลานีชาร์ปมาสเตอร์ซึ่งเป็นตัวเซตที่สูงมากย้ายไปเล่นให้กับทางสตุตการ์ดนะครับก็ได้ดิบได้ดีไป บิทานีเบอร์คอมบี้ครับ คอนนี่ชวานยังอยู่นะครับ ลินเซอร์แวนเดอร์เวสนะครับยังอยู่ แต่ว่าชวานนี่ตอนนี้ไปรับจ็อบที่ฟิลิปปินส์นะครับ มีแอนนาแมดดุกส์ครับ ก็ย้ายมาจากเวกัสฟริลคนนี้หน้าสวยครับ นาตาลีฟอสเตอร์ ย้ายไปมาประมาณนี้นะครับ คนนี้มาจาก LOVB นะครับเพจรีเจอร์ มีลอเรนเพจ นี่ก็ยังอยู่ ย้ายมาจากโอเรกอนนะครับก็เพิ่งจบ จะว่าเพิ่งจบก็น่าจะใช่นะครับแต่ว่าอายุอาจจะเยอะอาจจะเรียนต่อโทอะไรประมาณนี้ มิเคล่าไว้ครับ จิโอโดราพูสิตครับโอ้โหได้ตัวเทพมาเลยแล้วก็คนนี้เคยเล่นอยู่ Rapid Bucharest กับพรพันธ์ด้วยครับ ได้ตัวเด็ดมาเลยสำหรับทางของออร์แลนโดวอลคิรี แต่ก็เรื่องของการป้องกันแชมป์ก็ไม่ใช่ง่ายอยู่แล้วเพราะแต่ละทีมก็น่าจะเสริมแล้วเมเจอร์ลีกวอลเลย์บอลเนี่ยข่าวก่อนหน้านี้คือเขาระดมทุนได้เยอะมากๆ การแข่งขันนะครับในวันที่ 10 มกราคม 2026 ทางออร์แลนโดวอลคิรีจะเจอกับแกรนด์แรปิดส์ครับ หากดูโปรแกรมตามนี้ก็ 7 โมงตอนเช้า7 ทุ่มหนึ่งนะครับทุ่มหนึ่งก็คือ 7 โมงตอนเช้า หรืออาจจะประมาณ 6 โมง ประมาณ 6 โมง 7 โมงเนี่ยแหละครับผม แต่ว่าก็จะวันที่ 8 ก็จะมีแข่ง 2 คู่นะครับ มีฟิลลี่แล้วก็เจอกับไวท์ อีกคู่หนึ่งก็ซานดิเอโกโมโจนะครับ นี่ก็ เตรียมติดตามชมกันได้ครับผม สำหรับการถ่ายทอดสดก็จริงๆเนี่ยถ้าไม่มีช่องทีวีช่องไหนถ่ายก็จะถ่ายกันทาง YouTube นะครับแต่กรณีคู่ของ Orlando เนี่ยจะถ่ายทาง Roku Channel ซึ่งก็อาจจะหาชมยากสักนิดนึง ส่วนทางปิยนุชแป้นน้อยก็พร้อมแล้วนะครับมีการฝึกลิเบโร่ด้วยเป็น footwork ของลิเบโร่นะครับโอ้โหแล้วให้ดูผมรู้สึกว่ารูปร่างของปิยนุชเนี่ยจะดู lean ขึ้นด้วยนะครับจริงๆแล้วอายุประมาณนี้เนี่ยมันค่อนข้างยากที่จะคุมร่างกายแต่ว่าปิยนุชเนี่ยไม่ว่าจะเป็นก่อนหน้านี้เลยก็คล่องแคล่วนะครับแต่ดูแข็งแรงขึ้นนี้อาจจะทำให้ร่างกายของปิยนุชแล้วก็ความสามารถเนี่ยเพิ่มก็คืออยู่ในจุดที่สามารถคงอยู่ในจุดที่มันดีไม่ drop หรือว่าไม่อะไรนะครับก็คือรักษาสภาพร่างกายดี นี่ก็เป็นลีลาการซ้อมลิเบโร่ของ LOVB Atlanta นะครับทีมที่ปีที่แล้วเป็นเต็ง <laughs> แต่ว่าพลาดท่าไปนะครับ LOVB Atlanta ก็มีนักกีฬาเพิ่มเข้ามาใหม่ๆนะครับแต่ว่าก็เป็นสหรัฐนี่แหละแต่ว่าไปเล่นลีกอื่นก่อนอันนี้อย่างคนนี้ก็มาจากลีกฝรั่งเศสครับเอล่าเมพาวเวลนะครับ ส่วนคนนี้ก็ อยู่ทีมนี้อยู่แล้ว ปาสโควา นี่ก็ย้ายมานะครับมิโรสลาวาปาสโควา จากบัลแกเรีย นี่ก็เพิ่งย้ายมาครับจากอิตาลีเลย แต่ว่าก็ สัญชาติโคลัมเบียครับ แมคเคนซี่ดำนี้ก็ยังอยู่นะครับ ส่วนนี้ก็ ย้ายมาเหมือนกันนะครับจูเลียซันเชโคโม นัดแรกของ LOVB Atlanta ครับเจอกับแชมป์เก่าออสตินเลย <laughs> ก็เป็นเรื่องตลกๆของ LOVB นะครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย ในลีกเลย LOVB Atlanta นำมาเรื่อยๆส่วนออสตินเนี่ยก็แก๊กๆแต่ว่าตามกฎของเขาคือเขาก็มาเพลย์ออฟกันหมดปรากฏว่าออสตินได้แชมป์ ซึ่งรอบนี้ก็เจอกันตั้งแต่ตอนแรกวันที่ 12 ครับเวลา 7:30 น.ช่องทางรับชมเนี่ยก็จะเป็น YouTube นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีการถ่ายทอดสดทางทีวีนี่ก็อาจจะต้องหาชมยากสักนิดนึง นี่ก็เป็นชมหน้าชมตาของ ทีม LOVB Atlanta ครับก็จะมีตัวหลักๆที่เราเห็นอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเคลซี่โรบินสันแมคเคนซี่อดัม แต่ว่าไม่มีคาติโนแล้ว เป็นคนอื่นนะครับ ก็จะมีเทียจิมเมอร์สันอันนี้ซีปียนุชเขาเลยนะครับ มีปียนุชแป้นน้อยแล้วก็เนเกรตี้ ลิเบโรคนนี้เนี่ยได้ลงตอนแรกเลยนะครับในตั้งแต่นัดแรกแล้วปียนุชเป็นตัวสำรองแต่ปรากฏว่า ทำผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปียนุชเลย ก็ยืนยาวตั้งแต่นั้นมาเลยครับผมปีนี้ก็น่าจะแย่งตำแหน่งกันเหมือนเดิมแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเราก็เล่นตามความเหมาะสม ตามสภาพของเราถ้าเกิดว่าไม่ได้เล่นก็ถือว่าได้พักนะครับได้พักแล้วก็ได้รักษาร่างกายด้วย ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ